สวัสดีครับ มาพบกับครูพี่พอชอีกแล้ว วันนี้ครูมี สาม ตัวอย่างข้อสอบ error หรือว่าข้อสอบ error ที่พวกเราชอบพูดกันติดปากนั่นเอง ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย ไปเริ่มกันเลยข้อที่ หนึ่ง Since centuries, people have hoped to find the fountain of youth, magical water that makes them stay healthy and young for a very long time. ข้อนี้พอครูดูปั๊บครูก็รู้เลยว่าต้องตอบข้อไหน แต่ว่านักเรียนอาจจะไม่รู้เราลองไปไล่ทีละข้อเริ่มที่อันที่ สี่ ก่อน Stay healthy ปกติ stay เนี่ยจะต้องตามด้วย adjective ซึ่ง healthy ก็เป็น adjective อยู่แล้ว ตัวอย่างอื่นๆก็อย่างเช่น stay strong, stay beautiful อย่างเงี้ยซึ่งข้อ สี่ ถูกแล้ว ข้อที่ สาม that ที่เป็นตัวเชื่อมเป็นคำสันธาน เป็นตัวเชื่อมระหว่าง สอง ประโยคตัวหน้าและตัวหลัง ซึ่ง that จะใช้กับคำเชื่อมที่เป็นสถานที่หรือว่าสิ่งของ ซึ่งในข้อนี้ magical water fountain of youth ก็ถูกแล้วที่จะเชื่อม สอง ประโยคนี้ ส่วนข้อที่ สอง have hoped เป็น present perfect tense has have ตามด้วย verb ช่องที่ สาม ซึ่งในข้อนี้ประธานคือ people ดังนั้นเป็นประธานพหูพจน์ต้องใช้ have แล้วตามด้วย verb ช่องที่ สาม ก็ถูกแล้วเหมือนกัน ดังนั้นข้อนี้ตอบข้อที่ หนึ่ง นั่นเอง since centuries เราจะต้องเปลี่ยนเป็น for centuries ต่างหาก for เนี่ยจะใช้สำหรับการระบุเวลาลงไป เช่น for six years, for one year, for two months, for a week, for ages ประมาณนี้ แต่ว่าถ้าเป็น since เนี่ยจะใช้กับระบุช่วงเวลาลงไป เช่น since last Wednesday, since I was a child, since she was five years old เป็นต้น ข้อที่ สอง Children today have a great chance of growing up in a family split by divorce than in any other period in American history. ซึ่งข้อนี้อ่ะเราจะสังเกตเห็นคำว่า than ซึ่งคำว่า than เนี่ยเป็นการเปรียบเทียบขั้นกว่านั่นเอง ดังนั้นหน้า than เนี่ยจะต้องเป็น adjective ที่อยู่ในขั้นกว่า ซึ่งเราก็ไปดูที่ have a great chance มันจะต้องเปลี่ยนเป็น have a greater chance of growing up ซึ่งหน้า of หลัง of จะต้องเป็นคำนาม ซึ่ง growing up ก็เป็นคำนามแล้ว chance อยู่หน้า of ก็เป็นคำนามแล้ว เป็นเป็นโอกาสนั่นเอง ดังนั้นข้อนี้ตอบข้อที่ หนึ่ง greater chance ข้อที่ สาม ข้อสุดท้ายแล้ว The ability to categorize individuals into types may also have been crucial for communicating with others as groups grew up in size and complex. ข้อนี้ครูดูปั๊บก็มองออกเลยอ่า หน้า and หลัง and จะต้องเป็นคำชนิดเดียวกัน ซึ่งหน้า and เนี่ยเป็นคำว่า size แปลว่าขนาด ซึ่งเป็นคำนามนั่นเอง ดังนั้นด้านหลังก็จะต้องเป็นคำประเภทเดียวกัน ก็ต้องเป็นคำนามเหมือนกัน ดังนั้นข้อนี้ถ้าไม่เปลี่ยน complex เป็น complexion หรือว่า complexity นั่นเอง ซึ่งข้อนี้ก็ตอบข้อที่ สี่ นั่นเอง complexity โอเค จบแล้วสำหรับวันนี้ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ จะได้เป็นกำลังใจให้ครูทำคลิปดีๆต่อไปแบบนี้อีกเรื่อยๆ ครูขอเป็นกำลังใจให้กับนักเรียนทุกๆคนที่กำลังจะสอบในสัปดาห์หน้าหรือสัปดาห์ต่อๆไป ตั้งใจสอบ ตั้งใจอ่านหนังสือให้เยอะๆ การทำข้อสอบเนี่ยพยายามตัดตัวเลือกที่ไม่ใช่ออกไป ข้อไหนที่เราคิดว่าไม่ใช่แน่นอนก็ตัดออกไป เราจะได้เหลือโอกาสที่จะทำข้อสอบได้ถูกมากขึ้น That's all for today. Thank you for watching. Please don't forget to subscribe, like and share if you like this video because your little help means a lot to me. And best of luck for your coming exams. Take care. Bye bye.